เล่นเกมกับแฟนแล้วใครเป็นแบบนี้กันบ้างครับ ใครเจอประสบการณ์เดียวกันแบบนี้คอมเมนต์มาหน่อย ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วบินล่อนเธอมีคน
โอ๊ยตกบ้านตกบ้านตกบ้าน เธอเข้าบ้านไม่ได้บ้านนี้เป็นอะไรมันเข้าไม่ได้
เธออยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ตรงนี้อยู่หน้าต่างอะมันยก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 อะโจฉันเข้าบ้านไม่ได้เรื่องจริง
ก็เดินเข้าข้างหน้าสิโว้ยเอ้ามันไปไหนแล้วว่ามันกุ๊กกุ๊กอยู่อะ
โอ๊ย โอ๊ยโจเข้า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 กินเลือดก่อนกินเลือดกินยาก่อน
กินเลือดบ้าเลย
เป็นกระสืออีกแล้ว โจยังโจ
เอาอะไรแล้วฉันอยู่ข้างบนหลังคาบ้านเธอเนี่ย
ทำไงจะขึ้นไปได้ล่ะ
บินล่อน
บินล่อนตีเธอ
โอ๊ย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 
ฉันอยู่ไหนจ้าฉันอยู่ไหนจ้า
ร้องทำไมกูโดนยิง
ไม่แล้วเธอบอกบินล่อนกูก็บินล่อนแล้วกูไปไหน อ้าวแล้วเธอหลอกกูอย่างนั้นนะ
ไม่ได้หลอกก็ฉันก็บินล่อนขึ้นมาเนี่ย
ตก ว้าวโจเจ็บโจเลยเจ็บเจ็บหลายเจ็บหลาย โจขอยาด้วยโจขอไม่ไหวแล้วโจถ้าเธอเอายาน้ำให้ฉันแล้วมันจะกิ้งลงพื้นป่ะยาน้ำตกลง ฉันถามจริงแหมบอกบินล่อนกูก็บินล่อนแล้วหันมาผัวอยู่นี่
ดาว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 จะบินล่อนเข้าไปไหมล่ะ
จะบินจริงไหมถ้าบินจริงจะบิน ถ้าไม่บินเนี่ยเบรกไม่ทันแล้วนะ เหมือนหลอกอ่ะ
ไม่ได้หลอกก็ฉันบอกว่าเธอบินล่อนขึ้นมา
ก็บินล่อนไงก็บินแล้วพอมันบินมันก็ไปเลยจ้าเมื่อกี้เธอไงแล้วไปเอามันอ่ะมีกี่คนอยู่บนเนี้ย
เธอดูดิแมพแผนที่นะจะขึ้นโผล่หัวขึ้นมา
มี 73คน73คน
ฟาดเลย 73มา
อะไรวะ
ตรงแผนที่โว้ย
878 เมตร